สวัสดีครับผมพบกันอีกแล้วครับผม วันนี้ 5 กันยายน 2563 นะครับ วันนี้จะพามาชมทะเลหมอกครับจุดชมวิวซีหลงซังหุบเขามังกรตะวันตก ของอำเภอเวียงแหง จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ข้างล่างจะเป็นหมู่บ้านครับ ชื่อหมู่บ้านเปียงหลวง ตอนนี้นั่งชมพระอาทิตย์ขึ้นอยู่ เพื่อนๆท่านใดที่มาเที่ยวเชียงใหม่นะครับผมดินแดนลับแลอำเภอเวียงแหงจังหวัดเชียงใหม่นะครับ นักท่องเที่ยวยังบางตานะครับผมนะมาเที่ยวได้เย็นๆชิลๆนะช่วงนี้ช่วงหน้าฝนครับ หน้าฝนก็เที่ยวได้ครับผม เดี๋ยวเรามาคอยดูพระอาทิตย์ขึ้น พร้อมๆกันนะครับผม พร้อมๆกันสวยเลยทีเดียว ในวิดีโอท่านอาจจะดูไม่ค่อย สวยงามเท่าไหร่ครับ แต่ถ้าเป็นด้วยตาเปล่าเนี่ย รับรองได้ว่านี่พระอาทิตย์ขึ้นแล้วครับ เมฆหมอกนั้น สวยทีเดียวครับผมช่วงเช้าๆนี้ ขึ้นมาชมกันได้ครับ ความสูงก็ไม่ค่อยเยอะ ขึ้นมาจากหมู่บ้านนิดเดียวไม่ต้องไปไกล นั่งชมพระอาทิตย์ขึ้น ฝากติดตามกันด้วยนะครับผม เที่ยวได้เรื่อยๆ Channel ครับ จุดชมวิวซีหลงซางหุบเขามังกรตะวันตกครับผมนี่ตามป้ายที่เขานี่เลยครับว้าวๆครับผม วิวโอเคครับลาละครับ